โอ้ยช่วยมาม่าทำงานอีกแล้วช่วยมาม่าทำงาน
แล้วตุต่อต่อ ก็ได้เลยก็ได้เลยมี พยาเอ๋
โอ้ ยล้มเลย โอ้ยหงุดหงิดหงุดหงิด
ยาเลยยาเลยเลยตายเลยตายเลยเอ๋ไม่เลยจ้า เอ๋โอ้ยาลอย
โอ้ยหงุดหงิดหงุดหงิด
มีเว้ตุเหลือเมียไอ้โอ้ย ตุซีไม่ยาปลาซีปลา
หงุดหงิดนะ นะ
ปลาตาแม่เอ๋ตุปลาตาย
หนูจะเรียงใหม่นะ
เว้ไปมามียาบินอ
ร้อนไหมลูกร้อนไหม
ช่วยถวาวิช่วยดิตูเบ้ช่วยตูเบ้ช่วยตูเบ้
ร้อนไหมเหนื่อยไหม
ช่วยตูเบ้มี
อ่า
ยาบินมี
เอาจะเรียงจะเรียงจะเรียงอ๋อเรียงใหม่เรียงใหม่
เอ ขอบคุณกาขอบคุณกา
เอ
เอ
อเรียงใหม่ขอบคุณค่ะ
เอ โอ้ยจีอยู่แบบนี้ ขอบคุณกา เนี่ยตาย
โอ้เมหลันช่วยเรียงของนะเหมือนเมหลันช่วยมาม่าเรียงของ
นี่ตาตุเหลือเมีย
เออเรียงตั้งนานแล้วเนี่ยเหนื่อยแล
รถตาได้ถวาเนี่ย ปลาตาย
้ ว ดูสิฝีมือเขานะเนี่ยฝีมือเขาหมดเลยดูสิ
เอ๊แล้วไปเนี่ยอยู่ถูกไหม
โอ้เก่งจังเลย
ปามีเนาะ เอ
อ่า
ขอบคุณกาขอบคุณกา
ไหนเหนื่อยไหมลูกเหนื่อยไหม
ขอบคุณกาขอบคุณกา
เมหลันเหนื่อยไหมลูกเหนื่อยไหมคะเหนื่อยไหมโอ้
ช่วยกูปลา ช่วยกูปลาวิ
ย
จ้ะ
โอ้
นี่นั่นยาเนี่ย
ช่วยเคียงช่วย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 เอาอีกเอาอีกใช่ไหมลูก
ไหนไม่ตัวยาเนี่ย
โอ้โห
ตายตายไม่ตายไม่
โอ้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 
ยาเซมิลูกดอกมาโบโบจะมาอ๋อสละอ๋อสละมาไทยมาไทย ไทย เอ้โบโบจะได้ เอ้ตาไปไหนอยู่ยานะ เว้ยธรรมตาธรรมตาพยายิงพยายิง
ไม่เป็นไรลูกเอาใหม่เอาใหม่
เอ้มาตานะธรรมตานะ
โอ้
เชฟลาแบบนี้
ช่วยหมาม่าเรียงของ
เชฟลาแบบนี้อย่าพี่แหลมนี้เชฟลามาเอ
โอ้้ร้อนก็ร้อนเนาะอ๋อ
ถ้าน้ำมาต่อเลยอ๋อขอผู้กาขอผู้กานะ နော်ရောလောက်ပြီး ရောလောက်ပြီး เลยเลยဟဲ့ သူရလဲလဲ မာ
โอ้ไม่หยุดเลยทำไม่หยุดเลยโอ้ทำไม่หยุดเลยทำไม่หยุดเลย
ไม่เว သူလောက်ပေး နေတယ်တာယာနာလူကမိုင် ဘုံဘုံဘုံကြော်ပြီဘုံကြော်ပြီကြော်ပြီ
พอแล้วลูกพอแล้วพอแล้ว
အိုးမောဇာယူ
พอแล้วนะ
သူ
เออ
သူအဘာဝီမီ အေးမျိုးဝီ ရမီဟော ခါတော့ ယူဟို
บายบายพอแล้วเอาจะเอาอีกอันหนึ่งเหรอลูก
ဝေးဖာ တာတော့ကြည့်ဝေး
โอ้
ကြည့်ဝေး ခေါ်ဟိုမီရဲလေဘောရဲလေဘော ယော မမီမွာရမမီ
รื้อของรื้อของโอ
အာရှိပါရှိပဲသူ လောက်ရှင်အ ဓမ္မတာအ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 
้รื้อ เอาตั้ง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 
ေးကောဖု ကာနာကောလေးတာကောလေးတာအေးအတော်မ ဟေ
อ๋อเก่งจังเลยไหนยิ้มหวานให้หมาม่าหน่อยยิ้มหวานหน่อย
းတဲ တဲ ရဲကြ တယ်ရဲကြ တယ်ဝီး